เอาแล้วหลายสีจัด ไม่ อันนี้มันเวลามันเก่ามันถลอกมัน
อ๋อ พี่จะใช้จะถลอกเลยเหรอ
ใช่ เป็นคนที่ใช้โทรศัพท์ห้ากับเจ็ดปีตลอด อันนี้
อันนี้ใครใช้
จะใช้เองแล้วอันนี้ให้หลานมันจะเอาไงเพราะอันนี้เพราะว่า
อ๋ออันนี้ให้หลานนี่คนคือคนบังคับมาใช่ไหม
ใช่เราไม่อยากเป็นหนี้
อ๋อ เอานั่นแหละ ผ่อนเบาๆนะ สบายๆเอาปีเอา
แล้วถ้าผ่อนหมดประมาณเท่าไหร่สามหมื่นสามหมื่นสี่เนาะ
ปี ปีครึ่งเนาะ ปีครึ่ง
ยี่สิบสี่เดือน
โอเค ยี่สิบสี่เดือน ยี่สิบสี่เดือน พี่เอาสี
ดำ
ใช้เองนะ สีดำ
ใช่ใช่
กลัวเลอะใช่ไหม
ใช่เพราะเป็นคนไม่
โอเค อยู่ไทยแอโร่
ใช่
แกะเองเลยครับ ต้องย้ายข้อมูลไหม
ย้ายสิเพราะเป็นคนไม่เป็นไง
อ่ะ ย้ายนะโอเคแกะก่อน แกะก่อน อ่า
ต้นถือนี้เป็น
แกะตรงนี้ แกะตรงนี้ อ่า สีเขียวเนี่ย
ไหนเนี่ยเหรอพี่ต้องทำไงดึงออกมาเหรอ
โอเคครับ
พี่ต้องดึงออกมาใช่ไหม
ฮะ
พี่ต้องดึงออก
อ่าใช่ พี่ต้องดึงออกมา ดึง ดึง อ่า ถูกแล้ว ไม่ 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 ดึงนี้ สติกเกอร์เนี่ยสีเขียวๆเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
อ่า ดึงแถบเนี่ยออกมา
นี่นะ
อืมใช่
บอกนะ
ดึงเลย โอเค แล้วก็ข้างล่างด้วยครับ รู้สึกดีมากเลยเวลาแกะกล่อง ไอโฟน ใหม่
<laughs> แล้วก็
อ่ะครับวางเลยครับแล้วก็นี่แหละครับ
โยนลง
นี่แหละคือของขวัญปีใหม่ ของตัวเอง
อันนี้เพิ่งซื้อปีที่แล้วเอง
เอ่อ โอเค ได้ครับ เดี๋ยวย้ายข้อมูลให้นะ โอเคครับ